โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน อี พี สาม นะครับ ต่อจากเดิมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้อาหารในสินกัน อืม มีแต่เนื้อสดเว้ย กินได้เปล่า บวกห้าสิบ โอเค อ่ะ ให้ยังไปสองชิ้นเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะ มาดู quest นะครับ quest ต่อไปนะครับ ถัดจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม quest นี้นะครับ เขาบอกว่า ให้ทำอะไรวะ น่าจะให้ทำไม้แผ่นนะครับ wooden board นะครับ แล้วก็ mark small cabinet คืออะไรวะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน เขาบอกว่า wooden board สามแผ่นนะครับ ไป ไปซุยกันเลยเพื่อนๆ อืม อันไหนเนาะ อืม ไม่มีเหรอ อ๋อ นี่ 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 อยู่ อยู่อันนี้นะครับ อยู่ เอ่อ อันที่สองนะ ตรงนี้ อ่า สามแผ่นครับ กดค้าไปเลย ยี่สิบแปด วินาทีนะครับ รอแป๊บหนึ่ง เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับผม เอาจริงๆมันก็จะบอกนะครับว่า เอ้ย ฉันต้องการไอเทมชิ้นนี้นะ เดี๋ยวนี้เขามี mark ไว้ให้นะครับ เฟี้ยวดี เขาน่าจะให้เรา craft อะไรสักอย่างนะผมว่านะ รอ craft แป๊บหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ อ่า เราได้ไม้แผ่นมาแล้วครับ ทีนี้ เขาน่าจะให้ craft อันนี้ต่อนะครับ ผมว่านะ small cabinet นะครับ เหมือนที่เราดูไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูก่อน ภาษาอังกฤษคำไหนผมอ่านผิดขออภัยจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะ นี่ฮะ หนึ่งชิ้นนะครับ ใช่จริงด้วยนะครับ เขาให้เรา craft นะครับ ไปดู เสร็จเรียบร้อยครับ quest ได้ทำอะไรต่อเอ่ย ติ๊กถูกขึ้นมาแล้วนะครับ สองอัน ถัดไปครับ น่าจะเป็นการให้วางตู้นะฮะ ถ้าผมซุยไม่ผิดนะ เอ่อ วางตรงไหนดีล่ะครับพี่ ข้างนี้วางได้เปล่า วางได้ไหม เอ้ย วางได้ วางได้ ตู้มันเล็กอยู่ อืม อืม ปรับตำแหน่งสักหน่อยนะฮะ ให้ดูดี วางได้สักสอง สองตู้ไหมตรงนี้ วางไปก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ แล้วไงต่อจ๊ะ ไม่แน่ใจว่าให้ฝากของหรือเปล่านะครับ ลองซุยไปดูนะ เพราะผมก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกนะ เน้นซุยอย่างเดียว <laughs> ผ่านไหม โอเคครับ วางตู้เสร็จก็ฝากของเข้าไปนะครับ ก็คือเคลียร์แล้ว ติ๊กถูก แล้วทีนี้เขาให้ไปที่ mark นะครับ mark ผมอยู่ตรงไหนวะ อันนี้เปล่า อ่า น่าจะให้ craft bandage นะครับ ผมว่านะ กี่ชิ้นวะ bandage สองชิ้นนะครับ นี่มันเขียนอยู่นะฮะ ศูนย์ทับสองนะครับ ซุยเก่งเหมือนกันนะครับ เราเนี่ย <laughs> นะ จินตนาการเข้าไปนะครับ การเล่นเกม โอเค เคลียร์ครับผม ถัดมาครับ เขาให้เราทำอะไรวะ cooking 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 เหลือวิธี เอ่อ วางโต๊ะเครื่องปรุงอาหารนะครับ แล้วก็ทำอาหารขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ขึ้นหอไปไหนอีกไม่รู้เนี่ย นะครับผม อ่ะ ตอนนี้คือมันไม่สามารถคราฟโต๊ะได้นะครับ แต่ผมสังเกตว่าของผมเนี่ย ผมลืมเก็บ อ่า ไม่ใช่เก็บดิ ลืมกดรับรางวัลนะครับเนี่ย ทุก quest เลยเห็นไหม ผมจะมีจุดแดงๆอยู่เห็นปะ เดี๋ยวผมจะกดรับรางวัลนะครับ แล้วก็จะไปเช็คที่ตู้จดหมายนะครับ ดูว่าเราจะได้ เอ่อ เครื่องทำอาหารหรือเปล่านะฮะ ผมคิดว่ามันคงมีอยู่ในนั้นนะ เอ้ย มันมีจดหมายอันนี้อีกเหรอ อ๋อ กดรับตรงนี้ได้อีกนะครับ ผมไม่รู้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่กดรับนะครับ ก็กดรับแบบผมด้วย โอเค กดรับ หึ เต็มเหรอ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับที่ตู้จดหมายด้วย อ่า นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทำอาหารนะครับ โอเค ไม่เป็นไรของเต็ม เดี๋ยวเก็บของก่อน อ่า ได้มาแล้วครับ โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ให้เรา เอ่อ เอาที่ทำอาหารวางนะครับผม นะ ตอนแรกผมก็งง เฮ้ย มันตู้นี้มันหาที่ไหนวะ อ่า นี่ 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 อยู่นี่ แม่วางไม่ได้อีกตรงนี้ โอเค วางตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ สำหรับโต๊ะทำอาหารของเรานะฮะ และ quest มันก็บอกว่าให้เราทำอาหารหนึ่งชิ้นนะครับผม สูตรมั่วๆนะ จะได้ปะวะ เอ้า เออ ได้นี่หว่า อันนี้เป็นแยม <coughs> โอเค ไม่ผ่านเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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 อ่ะ ผ่านแล้วนะครับ เคลียร์ครับผม quest นี้ก็เสร็จไป โอเค ไปดู quest ถัดไปนะครับ ก็คือ quest นี้นะครับผม ขอให้เราไปหา assassin นะครับ ที่เมือง ผมไม่แน่ใจนะเมืองอะไร น่าจะหนึ่งศูนย์หนึ่งละมั้ง แล้วก็อัปเกรด skill ถัดมาก็หาหมาป่าหรือไงไม่รู้นะ เดี๋ยวไปซุยกัน ขึ้นเครื่องบินก่อนเลย <coughs> โอเค ไปเมืองนี้ ขึ้นเครื่องบินปุ๊บมันชี้บอกเลยฮะว่าให้ไปเมืองไหน เฮ้ยใครวะเนี่ย ชี้โอเค มาถึงแล้วนะครับ อืม นี่ฮะ ตรงนี้เลยนะ quest มันชี้ไว้ให้เลย assassin ยืนอยู่ตรงนี้นะ คุยเลยครับ วิว ควิก อ๋อ นี่ quest น่าจะ เอ่อ ให้เรารับ quest นะครับ เสร็จเลยเหรอ หรือว่าอะไรวะ อืม แค่นี้เหรอ อ๋อ เพิ่งรับ quest นะครับ เมื่อกี้ โอเค ตอนนี้เราก็รับ quest จาก assassin มาแล้วนะครับ ให้สังเกตรูปที่เป็นหนังสือใน map นะครับ minimap หรือว่าเปิด map ใหญ่ก็ได้ แล้วก็วิ่งไปตามหนังสือเลย รู้สึกว่ามันจะมีสามจุดนะ ตรงนี้หนึ่ง สอง สามนะครับ สามจุดพอดี ขับรถดีกว่าวะ Let's go.
ผมก็นึกว่าอะไรนะ ฝูงปลานี่เอง โอเค มาคุยกับคนนี้นะครับ เฮ้ย อ่า เรียบร้อยครับ ส่ง quest เรียบร้อยฮะ จุดนี้ จุดต่อไปนะครับ ก็คือจุดข้างบนนี้นะครับ ใช่ไหม เช็คก่อน เอาให้เคลียร์ โอเค เรียบร้อย ทำไมมัน mark มาตรงนี้วะ ให้ฆ่าเหรอ อ๋อ ให้ ให้ยิงหมูนะครับ แล้วก็เก็บกระดูกมาด้วยนะครับ เออ เหมือน quest จะผ่านหรือเปล่า ใช่ไหม งงๆหน่อยนะ quest เนี้ยนะครับ ยังไงก็ทำตามผมไปแล้วกันนะ เดี๋ยวถ้าผ่านมันก็ผ่านเองอะ quest มันบอกให้มาตรงนี้ ทำอะไรวะ เชียปิวเลย อ๋อ ให้ให้มาอ่ากดที่เครื่องนี้นะครับ เครื่องยนต์อะไรไม่รู้ แล้วก็ไปต่อ ทำตามผมไปเลยแล้วกันนะครับ ได้ไม่งง กดผิดนะเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่แต่มันค้าไม่ได้ โอเค แล้วไงต่อครับ ให้ทำอะไรต่อเนี่ย อืม เอาจริงๆ quest ป้ายนะครับ ผมว่าไม่ต้องทำให้หมดก็ได้นะ ทำแค่ประมาณนี้ก็พอนะผมว่านะ แล้วทีนี้เราก็ไปทำนี่กันต่อเลย อัพ skill นะครับ ผมว่าถ้าทำ quest ป้ายนี่มันเสียเวลาแน่ๆ ไม่เสียเวลาดีกว่าเนาะ อัปเกรด โอเค มีอันไหนอัพอีกไหม โอ้นี่อัพเต็มเลย เราเล่นทุกสายเลยวะเนี่ย พอไหมเนี่ย เราอัพทุกอันนะฮะ เล่นทุกสาย ไม่มีสายเมนหลักนะครับ เอาทุกอย่าง เพราะว่าโซโล่คนเดียว โอเค มาเช็คครับ อันที่สองผ่านแล้วครับ ติ๊กถูกหมดแล้ว อัพทุกอันนะ ไม่ผ่านก็ไม่รู้จะพูดไงละ ถัดมานะครับ เขาให้เราฆ่าหมาเหรอวะ ไอแลนด์ น่าจะเป็นอีกเมืองหนึ่งหรือเปล่า แต่เราจะไปดูเมืองนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเมืองก่อนนะฮะ หมาไม่ได้อยู่แถวเมืองนี้นะ นี่นี่นี่มันจะอยู่เมืองนี้นะครับ มาตามผมเลย โอเค มาถึงละ สำหรับเมืองนี้เราก็จะมาล่าหมาป่านะครับ ผมจำได้อยู่รู้สึกว่า แถวๆข้างหน้ามันจะมีหมา เนาะหาหมาเจอกวาง ตอนนี้เราเหลือกี่ตัวนะ อีกสามตัวนะครับ อุ้ยมีหมีด้วยนะข้างนั้นอะ นี่ไงเจอหมาละ เช็ค quest ดิ ให้ฆ่าหมาหรือว่าให้หาอะไรวะเนี่ย ไม่ quest ไม่ขึ้นอ่ะ ศพ spawn เร็วยังวะ อ๋อใช้กระดูกหมีได้ด้วยนะครับ นะเมื่อกี้ผมยิงหมีตายไปตัวหนึ่ง น่าจะได้นะ อืม โอเคครับ เอากระดูกหมีหรือว่ากระดูกหมาก็ได้นะฮะ โอ้ได้เนื้อไม่เป็นไร เนื้อเอาไว้ให้ไอสินนะ เพราะว่าไอสินไม่ได้ให้อาหารมันนานละ ไม่เป็นไรวะ กระดูกแจม อ่ะ มาดู quest กันครับ ตอนนี้นะครับ quest กระดูกนะ เสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ มันให้หากิ่งไม้นะครับ อันนี้ตัดจาก ต้นไม้ได้เลยนะครับ กิ่งไม้เนี่ย แล้วก็ iron iron ก็ตีจากหินนะครับ ก็คือมันจะ spawn ถ้าได้ iron มาก็ โชคดีนะครับ แต่ถ้าเกิดได้หินก็ฟาร์มต่อไปนะ จนได้ห้าชิ้น แล้วก็นี้ก็น่าจะได้จากกิ่งไม้ด้วยนะครับ เนาะ อันนี้ผม ผมมันผ่าน auto ไปแล้ว เพราะว่าเหมือน เราเคยทำมาก่อนหน้าแล้ว ตอนฟาร์มของอะไร มันน่าจะเก็บ quest นี้ให้ด้วย ถัดมานะครับ ตรงนี้ น่าจะให้ใส่ตู้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตู้จดหมายแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็ให้ฝากของนะครับผม อืม เมื่อกี้ quest บอกเอาอะไรบ้างวะ iron ฟิน โบ iron แล้วก็ อันนี้ด้วยนะครับ สาม อันนี้ก็สามนะครับ อ่ะ กดไปก่อน B O N E เอ้า ยังขาดอีกเหรอวะ อ่ะ ผ่านไหม โอเค เคลียร์ครับ ทีนี้มาดูที่ quest อ่ะ สำหรับ quest ตู้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ quest ตู้ อ่า quest ที่เป็นรูปตู้ เออ รูปตู้ไปรษณีย์แหละ ถูกละ อันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เคลียร์ quest เคลียร์ละ กดรับของ แล้วก็กดรับตรงนี้ด้วยนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีก็ part หน้าเลยนะครับ อี พี หน้าเลยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมก็ พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ต้องไปตัดต่ออีกเยอะเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ค่อนข้างจะแบบ สับสนวกวนนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเล่นสดจริงๆนะ ไม่ได้มีสคริปต์ เล่นไปก่อน แล้วก็มาบอกทีหลังไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็คือผมเล่น พร้อมบอกไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ อี พี หน้านะครับผม ติดตามกันด้วยล่ะ ไปละไปละ